สวัสดีพี่น้องประชาชน ในตอนนี้เรามาอยู่กับซันมูนในช่วงที่เราโมโห มากเลยล่ะนะ นั่นก็เราเจอสิ่งนี้ เดี๋ยวตัดตรงนี้แล้วกันนะ ไม่สำคัญ มันนานเกินไป คุณเห็นคลิปนี้ไหม กดเข้าไปเราก็จะเจอกับอะไร เราจะเจอกับไอ้นี่ ไอ้นี่คือเพื่อนเก่าเรา เนี่ย ไอ้เนี่ยเพื่อนเก่าเรา แล้วมันก็ชอบมาด่าเรา เราก็เลยทำคลิปนี้ เนี่ย
พูดมากว่ะ
คลิปเนี้ย เป็นช่วงที่เราโมโหอยู่ ซึ่งทุกคนก็ไม่กดไลค์ให้เรา เราก็เลยจะแบบรู้สึกปวดหัวนิดๆหน่อยๆเอง แต่เราจะมารีวิวเกมที่เราเล่นในช่วงที่เราไม่มีอะไรทำ เอออาจจะเกมอีกแล้ว ตัดตรงนี้แล้วกันนะช้ามาก คนคิดว่าเกมนี้คือเกมอะไร คุณเคยเล่นไหมอ่ะ เปิดเสียงเกมนี้นิดหน่อยๆ ตอนนี้ผ่านมาสองวันได้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบ ตอนนี้เรากำลังจะปั๊มเงินอยู่โอ้แต่พันอะไรอย่างเงี้ย นี่คือตัวละครของมูนะ เราจะตัวนี้แหละเพราะเราชอบสี แล้วเป็นของคนซื้อ รีวิวบ้านที่แสนจะมีแต่สีเหลือง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราต้องเป็นสัน แต่ถ้าจะเป็นสันหัวก็จะสีน้ำเงินเพราะมันจะไม่สามารถเป็นไอ้นี่ได้ เป็นแบบตัวละครเราสีสีเหลืองอ่าตัวละครเป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เป็นแบบนั้น นี่คือบ้านเราว่าเราจนมาก เราจะพาไปรีวิวเพื่อนเรากัน เรากลัวว่ามันจะตีกัน ไม่มีอะไรหรอก มาเป็นพี่เลี้ยงหนึ่งวันกัน มาทุกคนเข้าไปกัน หาแมปพี่เลี้ยงและน้องชายน้องสาวไม่เจอเข้าแมปนี้แล้วกันนะ ซึ่งตรงนี้เราจะปิดไมค์ให้เรียบร้อยและปิดให้หมด แจ๋วไปเลยนะนะ ตกมาได้ยังไงเนี่ย เกือบจะผ่าอีกแล้ว เฮ้ยเซ็งจริงๆเลย ด่านนี้ผ่านยังไงอ่ะ ผ่านไม่เป็น นึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้วนะทุกคน ตกใจเลยใช่ไหม ไม่นะ โห เซ็ง
พูดเลยนะ
ค่ะ ผ่านเฉยเลยสุดยอด บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ จุ๊บจุ๊บ